สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งร้อยปีพิมพ์ข้าวหลามตัดเนื้อทองแดงออกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าจังหวัดนนทบุรีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันสามเนื้อนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะครับผมราคาพระเครื่องก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม
บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณตรงใต้พื้นนะครับผมตรงเส้นลวดตัวดอเด็กเนี่ยจะมีขีดหนาๆอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดใต้ดอเด็กเนี่ยจะมีขีดหนาๆนะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้แขนนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะจะมีเส้นลวดหนาๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงใต้แขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับหนาๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สองในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับผมตรงตัวสอเสือนะครับผมตรงหัวเส้นลวดตัวสอเสือเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเล็กนะแต่ตัวเส้นลวดเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวสอเสือเนี่ยเส้นลวดตรงหัวเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเล็กลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่ตรงเส้นลวดตัวสอเสือเนี่ยลำตัวเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดเล็กคมลักษณะแบบนี้นะครับผมบริเวณตรงหัวสอเสือนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงสระเอนะครับผมตรงเส้นลวดด้านบนเนี่ยจะเป็นปลายแฉกลักษณะแบบนี้นะเส้นด้านบนเนี่ยก็ยาวเส้นด้านล่างเนี่ยจะสั้นกว่านะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงสระเอนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะเป็นปลายแฉกนะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดยาวนะครับผมด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดที่สั้นกว่านะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมจะเป็นปลายแฉกเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมบริเวณตรงกลางตรงนี้นะด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับบางๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาคมเลยนะด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับบางนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นของผมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมเส้นลวดด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดบางนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณหน้าพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณหน้าพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนเห็นไหมครับพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมรุ่นร้อยปีหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมบริเวณใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเลขศูนย์นะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะด้านในเนี่ยจะมีขีดเป็นแนวนอนอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวเลขศูนย์นะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเป็นขีดเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้อีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมด้านบนตรงกลางนะบริเวณตรงนี้นะเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมเป็นเส้นลวดหนาๆแบนๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะเป็นเส้นลวดอักขระเชื่อมติดกันนะครับผมเป็นเส้นลวดแบนนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับผมมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีก้อนนะครับผมนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีก้อนนะครับผมนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะจะเป็นก้อนเม็ดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะเป็นเส้นลวดอักขระนะครับผมเชื่อมติดกันหมดเลยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับหนานะครับเชื่อมติดกันนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเชื่อมติดกันหมดเลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สี่นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญเช่นกันนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะตึงกว่าด้านหลังนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับจะตึงลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีก้อนเม็ดนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อนวะเนี่ยก็จะแพงกว่านี้นะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยก็จะแพงนะครับผมอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเลยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางมุมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมพื้นเนี่ยจะตึงนะครับผมและด้านในเนี่ยจะมีรอยเหนอะเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เป็นเส้นลวดแบนๆนะครับผมแล้วบริเวณตรงพื้นเส้นลวดอักขระเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นรอยจ้ำๆลักษณะแบบนี้นะครับเรียบตึงลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมจุดสังเกตนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงตัวเหรียญเนี่ยมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งซ้ายด้านบนลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงมุมนะครับผมฝั่งซ้ายมุมล่างลักษณะด้านข้างนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงมุมล่างนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตัวเหรียญนะครับผมข้างตัดเนี่ยมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางลักษณะการตัดนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเลยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมด้านบนฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมด้านข้างนะครับมุมล่างฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงตัวตัดนะครับผมมุมล่างฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งขวานะลักษณะการตัดนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมให้ความสำคัญนะมีแบบนี้นะครับผมผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ